ตา
นี่ลูก มันมีสี่คำเนี่ย เห็นไหม อืม อย่าไปฝั่งนี้ก่อน อ่านฝั่งนี้ให้ครบก่อน ตาอะไร
ตา
อ่านให้เสียงดังกว่านี้นิดนึง
ตอ อาตา ลอ ลอ
ไหนปอไอ
ปอ ไป ปอ ไอไป
ถอไอ
ไถ
ตาไปไถนา
ตาไปไถนา ตอ
หอไม่มีตอที่หอไอไหไหมเธอ
หอ ไถ
ให้
ให้
ให้อะไร
ปอ ไอ
ปอสระอา ปออาปาไม่โท
ป้า
ให้ป้า
ให้ป้าฮอ ฮอ
อ่านไม่ครบทีเนี่ย อย่าข้ามไปก่อน ให้ป้าเผาถ่าน
ให้ป้าเผาถ่านฮอ
หอ ไม่ใช่หอ หอนออู
หอนออูหนู
อ่า หนูอะไร
คอ
หยุด
อ
หยุดพูด
ีคี จุด คออีคี
หนูดีอยู่บ้าน
หนูดีอยู่บ้านสอ
ได้ไหมลูก สอ รอตัวนั้นไม่ใช่สอ รออะไร
ลอ
ฮาเวีย
หอ
ล้างจานให้
ล้างจานให้พ่อ
ให้แม่
แม่งอ อู งู
งู อ้าว งูอะไร
งูทอ อู
ทอสระอำ
ทอสระอำ
ทำ
ทออำทำ ดออีอี
ตออัวตัว
ตออัวตัว วอ
งองูไม่ใช่วองอองอ
งอองอ อ อ อ
อ่ะอ่านตามครู ชูคอไปมา
ชูคอไปมา
ชูคอไปมาอยู่นี่อ้าวต่อไปเลี้ยวไปซ้ายขวา
เลี้ยวไปซ้ายขวา
ผ่านหญ้าริมบึง
ผ่านหญ้าริมบึง
งู ไหนดูวัวตัวโต
ดูวัวตัวโต
โมโหนักหนา
โมโหนักหนา
รีบวิ่งเข้าป่า
รีบวิ่งเข้าป่า
ช่างน่ากลัวจัง
ฉันน่ากลัวจังช่างน่ากลัวจัง
ช่าง ช่าง อืม